เริ่มจากชิ้นไหนครับกับการที่ทำลงของตัวเองครับ
ชิ้นแรกเลยที่ทำครับคือทำที่โรงเรียนครับผมเป็นโต๊ะกาแฟตัวนั้นก็ขายไปแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยครับคือตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้กะว่าจะทำจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ทำใช่อยากเรียนอยากทำเล่นอยากทำใช้เองอะไรเงี้ยครับผมก็ทำโต๊ะกาแฟมาปุ๊บกลับมาบ้านก็กำลังแบบดีดวิชาอะไรเงี้ยก็เอาทำลองทำเล่นอีกสักตัวหนึ่งเลยก็จะเป็นโต๊ะกาแฟอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเลยครับ
ทำโรงเรียน อ่า ครับ อืมแต่อยากเรียนอยากทำเล่นๆครับ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็เลยต้องซื้อเครื่องมือมาหรือเปล่า
ก็ตอนแรกซื้อประมาณหนึ่งครับซื้อแบบเหมือนระดับ DIY ซื้อตามทุกร้านทั่วๆไปอะไรเงี้ยไม่ได้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างถ้าแบบถ้าเป็น
แรกๆก็แค่มีจิ๊กซอว์มี table saw ตัวเล็กๆตัวหนึ่งมีพวกเลื่อยอะไรพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยตามที่เหมือนตามบ้านทั่วไปมีเลยอะไรเงี้ยก็ทำขึ้นมาเป็นโต๊ะได้แล้วอะไรตอนนั้นแต่ว่าก็เริ่มลองขายเล่นๆครับ
อืม ครับ
ไม่ได้ตั้งใจขายนะครับขายตั้งราคาแบบไม่ขายอะ
เหรอ
ตั้งราคาไม่ได้กะขายอะตั้งราคาแบบเออช่างมันแต่ตั้งไปงั้นแหละอะไรเงี้ยปรากฏมีคนเอา
<laughs> แล้วก็ เหรอโอ้โห
ใช่มีคนเอาแล้วก็ตัวที่ไปเรียนมา
อ่าฮะ
ก็มีคนเอาอีก
จริงเปล่าโอ้โห
ใช่ครับก็เลยแบบเหมือนเริ่มได้ใจว่าแบบเฮ้ยหรือมันขายได้จริงวะอะไรเงี้ย
คือตัวแรกขายประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตัวแรกโต๊ะกาแฟไซส์ประมาณเนี้ยครับขายไป15,000
15,000 โอ้โห
ใช่ครับก็เอาด้วยตัวที่สองเล็กลงมาอีกแต่ขาย20,000
ถามจริง
เอา <laughs> มีคนเอา
ก็เลยมองว่าเฮ้ยมันโอเคนะ
ใช่ครับก็เอ้ยมันเริ่มจะหรือว่ามันโอเคที่จะขายได้เนี่ยก็เลยเริ่มแบบทำแบบนู้นแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยทำเก้าอี้ทำอะไรที่มันชิ้นไม่ใหญ่โตมโหฬารมากครับแต่ว่าเราก็ยืนยันที่จะขายราคาสูงเหมือนเดิม
<laughs> อ่าฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าพอตอนที่กวางตั้งแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยคือแบรนด์เนี้ยกวางตั้งใจว่าคอนเซปต์คล้ายๆเหมือนเราวาดภาพจิตรกรรมอะครับ
อือฮึ
คือมีชิ้นเดียว
ครับ
ทำครั้งเดียว
อ๋อ
แล้วก็คือเป็นงานที่ไม่ใช่งาน
โอเค
mass ไม่ใช่งานโรงงาน